สวัสดีค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้ก็กลับมาพบกับสาวหนิงพารวยคือเก่าเนาะค่ะมื้อนี้สาวหนิงพารวยสิพาท่านผู้ชมไปติดตามตัวเลขความฝันกับพ่อหญิงค่ะท่านผู้ชมค่ะพ่อหญิงเพิ่นว่าเพิ่นฝันดีแล้วค่ะ เมื่อคืนนี่ค่ะล่าสุดใหม่ๆเลยเพิ่นว่าเพิ่นฝันว่าพญานาคเนาะค่ะมาเลียหูค่ะท่านผู้ชมเลียหูเลียหน้าเลียขาเพิ่นว่าค่ะ บอกเลขค่ะท่านผู้ชมเลขของพ่อหญิงสิเป็นตัวใดนอ สาวนิ้งสิพาท่านผู้ชมไปติดตามรับชมรับฟังพร้อมๆกันค่ะและตอนนี้สาวนิ้งก็ได้มาหอนเฮือนหอดซ่านพ่อหญิงคือเก่าเนาะค่ะพ่อหญิงก็ได้นั่งถาเพื่อที่สิบอกความฝันสู่ท่านผู้ชมทางบ้านฟังแล้วค่ะค่ะแต่ก่อนสิไปฟังความฝันของพ่อหญิงสาวนิ้งก็ขอฝากท่านผู้ชมกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ให้กับสาวนิ้งพารวยนำในเด้อค่ะเด้อค่ะเพื่อเป็นการบ่เสียเวลากลับไปรับชมรับฟังความฝันของพ่อหญิงพร้อมๆกันเลยค่ะไปค่ะ
ครับสวัสดีครับพ่อหญิงสวัสดีครับพ่องัวสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพ่อหญิงครับสวัสดีครับสวัสดีครับพ่องัวครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพ่อหญิงสวัสดีพ่องัวค่ะ
สองเซียวครับท่านผู้ชมเนาะสองเซียวมาเจอกันอีกแล้วครับ
อืม
ท่านหัวหน้าผีครับกับท่านรองครับท่านผู้ชมพ่องัวครับพ่อใหญ่เสือลายคือกันครับมาในมาดเสือลายครับ เอ้าส่งผมพ่องัวเนี่ยว่ามันนมเกาหลีเนาะ เอฟ ซี เนาะเพิ่นน่ะ โอ้จึงกึ่งทั้งสองครับ พ่อหญิงนี่ลายฟ้าครับท่านผู้ชมพุ่นน่ะ เสียบในพุ่นได้ครับบ่ธรรมดาได้ในคนโสด แต่ของพ่อหญิงนี่ทรงผมนี่ก็ทรงหยังนี่พ่อหญิงครับทรงปีบ่ครับนี่
ทรงธรรมดานี่ละ
อืม
ดีธรรมดานี่ละ
ของพ่องัวเราปกหน้าได้ได้เราพุ่นน่ะ ลายดำเนาะพ่อพ่องัวเนาะ
อืม
ฝันแม่นครับท่านผู้ชมมาตามด่วนมาตามด่วนครับ เว้าสู่ เอฟ ซี ฟังนะครับคุณพ่อหญิงเป็นแนวใดครับคือเป็นตาย้านแท้
โอ้ยฝันว่าพญานาคล่ะมาบอกเลขบอกเบอร์ก็เรียนงวดนี้
เป็นมาหรือบ่ครับปรากฏตัวเลยบ่ครับเนี่ย
มาแล้วมาปรากฏตัวแล้ว
โอ้ย
เพิ่นก็
ครับ
มาเกี่ยวมาเพื่อคือเก่าหั่นละ
มาเกี่ยวอีก
มาเกี่ยวมาพันข้อพันหางพันขาพันหยังเนี่ยนะ
ครับผม
อ่ามาเกี่ยวขาเกี่ยวข้อเนี่ยนะ
อืมเกี่ยวขาเกี่ยวแข้งนี่ล่ะเนาะ
อ่า
ครับผม
มาเพื่อมาหยังมาเลี้ยมาหยังอะไรล่ะ
มาเลียอีก
<laughs> มาเลี้ย
ปาดถูกคือเป็นตาย้านแท้
เพิ่นอยากให้ มีโชคมีลาภเพิ่นว่า
อืม
อยากให้
อยากให้มีโชค
ได้เงินได้ทองใส่แน่เพิ่นว่า
โอ้ครับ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 
มันทุกข์มันยากเรือเพิ่นว่าจังซี่
อืม
เพิ่นอยากให้ได้ของดีของหยังเพิ่นว่า
ครับ
อืม
ของดีคืออิหยังล่ะพ่อพ่อหยังครับ
ของดีก็คือเลขล่ะเพิ่นว่า
เลขเลยบอกเพิ่นบอกเลยบ่ครับนี่
บอกเลย
หลังจากผีอันผีแม่ลูกอ่อนเอ้ยบ่แม่นแหมอันผี
ผีตายท้องกลม
ผีตายท้องกลมเนาะ
แม่น
มาบอกเลขวังเมื่อวานเมื่อก่อนนี่ครับ
เออบางสี่ห้ามื้อผ่านมานี่ละ
บ่ถึงสี่ห้ามื้อแล้วครับเร็วๆนี่ล่ะครับ
เนาะ
มื้อวานนี่ค่ะ
เมื่ <laughs> อวานเมื่อวานหรือเมื่อก่อน
มาติดตามด่วนโอ้เพิ่นแต่เพิ่นมาเข้าฝันสี่ห้ามื้อแล้ว
แม่น
เพิ่นบอกตัวใดก็ครับปัญหา เอฟ ซี เขามาเบิ่งใหม่ครับ
หนึ่งแปดศูนย์กับสองหก
อันนี้ผีตายท้องกลม
แม่น
ครับ บัดนี้ปู่พญานาคปรากฏตัวเลยบ่ครับ
ปรากฏตัวเลย
นอนทั้งคางบ่ครับหรือจังได
นอนข้างนอนเพื่อนอนเลี้ยอยู่นี่ดีล่ะ
เรียหม่องไหนล่ะครับพ่อหยัง
เลี้ยน้ำหูน้ำหยังนี่แหละน้ำหนาน้ำหยังน้ำขาน้ำหยังเนี่ยนะ
ว่าสิวนมาอายุพอหรือบ่ล่ะครับ อายุจักปีครับพ่อหยัง
หกเจ็ดหกแปดสิเขานี่ละ
หกสิบเจ็ดย่างหกสิบแปดเนาะ
แม่น
ครับผม เป็นผู้ที่ <coughs> หัวหน้าผีอีกครั้งหนึงเออเงยหน้าขึ้นมาในพ่องัว อืมนี่ล่ะสองเสี่ยวครับ <coughs> มาเจอกันพอดีเนาะพ่องัวนี่ก็ฝันดีเด้ครับ เอฟ ซี เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาครับเลขสองตัวหรือสามตัวล่ะครับพ่อหยัง
สามตัวสองตัว
ทั้งสามตัวทั้งสองตัวเลย
แม่น
อืม เอาตัวไหนครับ
หนึ่งโอสี่ห้าศูนย์พญานาคบอก
ครับ
แต่ว่าลูกชายมาบอกเจ็ดสาม
ลูกชายก็มาอีก
มาอีกมาบอกเจ็ดสามกับสองสามเพิ่นว่า
เจ็ดสามกับสองสาม
แม่น
สงสัยเขาแล้วบัดนี้
<laughs>
มาแล้วบัดนี้ ว่าธรรมดาถือแล้วว่าสั่น บีบเปียเปียกๆแล้วเนาะครับเนาะ
เจ็ดสามกับสองสาม
เจ็ดสามกับสองสาม
แม่น
อืม
ลูกชายมาบอกได้เด้อ
ตัวนี้ลูกชาย
แม่น
เลขสามตัวนี่พญานาค
พญานาค
ครับ โอ้ล่องเบิงล่องเบิงครับ เอฟ ซี เนาะ ลูกชายพ่อหยังก็เกิดอุบัติเหตุรถคว่ำครับท่านผู้ชมเนาะขอแสดงความเสียใจนำหลายๆครับพ่อหยังเพิ่นไปทำบุญครับวังสองสามมื้อนี่ครับท่านผู้ชมเนาะ
ทำบุญน้ำลูก
อืมบ่ครับบ่ว่าเขาฝันจักเทื่อเนาะพ่อหยังเนาะ
แม่นแม่น
ผัดบาทนี่มาเข้าฝันทันทีเลยเนาะ
ฝัน
ครับ
ทำบุญให้เพิ่นมาเข้าฝันบัด
พญานาคก็ยังอยู่คือเก่าบ่ครับอยู่หลังบ้าน
อยู่คือเก่า
อืมนี่แหละครับ
<laughs>
บ่ไปรบกวนปู่พญานาคเพิ่นหรอกเนาะครับคุณพ่อเนาะ
แม่น
ให้เพิ่นจำศีลเพราะว่าเพิ่นมาจำศีลจำพรรษาครับ เอฟ ซี อยู่บ้านพ่อหยังนี่แหละครับมีแนวแปลกๆให้เบิ่งครับ
อืม
พญานาคขึ้นเนาะครับท่านผู้ชม เจ็ดเสียนเนาะบ้านเลขที่ห้าเจ็ดบ่ครับพ่อหยัง
ห้าเจ็ด
ครับผม เพิ่นมาบอกแล้วครับเพิ่นมาบอกแล้ว สี่ห้าศูนย์ครับกับ
แม่น
ผีลูกชายเนาะ
แม่น
เดี๋ยวสิเขียนไว้ให้แคปหน้าจออีกครั้งหนึ่งครับแต่ผมยินข่าวว่าพ่อง่วนี่เพิ่นก็ฝันดีครับ เอฟ ซี เสี่ยวพ่อหยังคือกันล่ะครับนี่นี่นี่เสือลายคือกันโอ้สุดยอดเนาะมักเสือลายบ่ครับพ่อง่ว พ่อง่ว
แม่น
มักเสือลายคือกันครับพ่อหยัง พุ่นโอ้
ลูกซื้อมาให้ใส่กันเลยใส่
ลูกซื้อมาให้ใส่โอ้ยสองเสี่ยวพ่อใหญ่เสือลายได้นี่ก็ได้ <laughs> นะครับขอโทษขออภัยครับกระเสี่ยว คุณพ่อเฮาเล่นนะครับอารมณ์ดีครับ ท่านผู้ชมเนาะเลขแม่นๆสามตัวเด็ดๆเดี๋ยวสิเขียนไว้แคปหน้าจอครับมีหยังเพิ่มเติมอีกครับคุณพ่อหยังครับ
ก็บ่มีหยังมากมายแล้วเนาะเพิ่นก็มาบอกเท่านั้นก็สิว่าเนี่ยขอให้
ครับ
ถือเลขกันสู่ผู้ทุกคนล่ะเลขงวดนี่
ครับผม
อ่า
โอ้ยขอบคุณหลายๆครับพ่อหยังขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดี
ขอบคุณครับพ่อหญิงครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดี
ขอบคุณครับ
พ่อ
พ่อห
สวัสดี
สวัสดีครับ
ยิงค่ะ
ครับ
ก็มาสรุปตัวเลขความฝันของพ่อหยิงค่ะ เลขสามโตวค่ะ ที่พ่อหยิงให้มาเนาะค่ะ พญานาคมาบอกค่ะ สี่ห้าศูนย์สี่ห้าศูนย์ค่ะ เลขสองโตเนาะค่ะ ที่พ่อหยิงให้มาค่ะ ลูกชายเพิ่นค่ะมาบอกค่ะ เจ็ดสามเจ็ดสามงวดวันที่สิบหกตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกค่ะ ค่ะ นี่ก็เป็นตัวเลขแนวทางความฝันของพ่อหยิงที่เพิ่นให้กับท่านผู้ชมทางบ้านเนาะค่ะ ได้รับชมรับฟังก็ขอให้มีโชคมีลาภได้รางวัลใหญ่นำกันเบิดสุขูสุคนค่ะก็อย่าลืมตัดเลนเด้อค่ะ ตัดไปตัดมากลับหน้ากลับหลังค่ะ จังสีบ่พลาดเนาะค่ะท่านผู้ชม ค่ะสำหรับคลิปนี้สาวนิ้งก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง คลิปของสาวหนิงพารวย จงมีแต่ความสุขความเจริญ สุขภาพร่างกายแข็งแรง อายุมั่นขวัญยืน มีโชคมีลาภเฮ่งเฮ่งหมานหมานปังปังร่ำรวยร่ำรวย ถูกหวยสุขูสุคนเด้อค่ะเด้อ ค่ะสุดท้ายนี้สาวนิ้งก็ขอฝากท่านผู้ชม กดติดตาม กดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับสาวหนิงพารวย ได้เฮ็ดคลิปดีๆมาให้กับท่านผู้ชม ได้รับชมรับฟังต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ